เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะแล้วเราก็อยู่กันกับเกม bleach brave soul ตอนนี้อยู่กับกาชาไว้นะฮะ ก็หลังจากเปิดกาชาไปแล้วครับ แต่ยังไม่ได้อธิบายตัวร่วมตู้เลย โอเค ก็มาย้อนหลังกันหน่อยนะครับ กาชาไว้มาวันที่ 10 เดือน 11 ถึงวันที่ 20 เดือน 11 ครับ มาประมาณ 10 วัน ข้อดีคือการันตีไว้ใน step ที่ 20 ครับ แล้วก็ rate ไม่ปกตินะ rate 4.3 น้อยกว่าปกตินะฮะ หลุด rate 0.7 ครับ หลุด rate น้อยหน่อย รวมกันได้ 4.5 ครับ ก็คือน้อยมาก การันตี step ที่ 50 15 ครับ การันตีไว้ใน step ที่ 20 ครับ step 1 step 2 150 กับ 200 ครับ ที่เหลือ 250 ยาวๆ แต่มันก็ดีตรงที่การันตี step ที่ 20 นี่แหละ อ่ะ ก็เดี๋ยวมา ดูตัวร่วมตู้กัน ตัวแรกยูกิโอเขียวครับ ตัวนี้มนุษย์สังหารเอสปาดาสาย ATK หรือว่าตีปกติไม่ติดอ่อนแรงครับ ดันกิลเอสปาดาระยะไกล กินโจคูโกะม่วงครับ ตัวที่ 2 มนุษย์ควินซี่ ลิงติดอ่อนแรง แรงขึ้น 35%ครับ สาย SP ติดอ่อนแรงทุก 5 วิครับบล็อกการหลบหลีกของทุกสังกัดเลย อันนี้ดีเลย แล้วก็ทีมปาร์ตี้มนุษย์สีม่วงทำ damage ใส่ศัตรูที่ติดสถานะผิดปกติจะแรงขึ้น 40%แรงขึ้น 40 เยอะนะ แต่เงื่อนไขยากไปนิดนึงสกิชิมะแดงครับ ตัวนี้มนุษย์ สังหารหน่วยศูนย์ลิงก์ความเสียหายปกติ 30% ATK เป็นสาย ATK ไม่ติดพิษครับ ดันกิลหน่วยศูนย์ ระยะใกล้ ดอน โดนี่ ส้มตัวนี้อารันคาสังหารเอสปาดาครับ ลิงก์เลือดเต็ม ความเสียหายทั้งหมดบวก 30%สาย SP ไม่ติดอ่อนแรงหลบหลีกอารันคา 50% จิรุจิแดงครับ อารันคาสังหารหน่วยศูนย์ครับ ลิงก์ drop หยาดน้ำสีเขียว 30%สาย SP drop หอมเล็ก บวก 5 แล้วก็ drop หยาดน้ำ 30%ด้วยนะฮะ ก็นอกจากเป็นลิงก์แล้วก็เป็น ability ด้วยนะ ความเสียหาย 10%ต่ออารันคา 1 ตัวในทีม สำหรับจิรุจิแดงนะ อันนี้ถือว่าดีมาก ลิลิเนตเขียวครับอารันคา สังหารควินซี่สาย SP ติดแผลฉกรรจ์ทุก 5 วิครับทะลวง barrier ทีมปาร์ตี้บอก skill หรือว่าถ้าโจมตีแรงของอารันคาสีเขียว 20%อุนส้มครับ drop 3 หอมใหญ่เล็กหยาดน้ำครับ อารันคาสังหาร อารันคาเอสปาดาสังหารอารันคา ก็คือสังหารตัวเองอะแหละ โทเซนเขียวครับตัวนี้ โยมทูตสังหารอรัญคาริง โจมตีปกติ 30% ไม่ติดแข็งมีบาเรียบวก10ครับดันกิวอรัญคาระยะใกล้ ตัวในตู้เป็นตัวที่ใหม่หมดเลยนะครับ ก็คือใหม่หมดเลยแต่ว่าไม่ได้ เท่าที่ดูคือไม่ได้มีอะไรว้าวมากมายครับสำหรับตัวในตู้นะ ตัวในตู้ที่ผมให้ว้าวจริงๆนะฮะก็คือ โทเซน หุ่นส้มก็เป็นตัว drop เป็นตัวมีประโยชน์เฉยๆมาดูกันที่ตัวหน้าตู้ครับไว้ครับไร้สังกัดสังหารยมทูตสังหารไร้สังกัดใส่ SP 880 ครับเยอะมากๆ SP สูงพอสมควร ไม้ตายติดลูกกินและแผลฉกรรจ์ครับลิงลดคุณไทม์แรง 12% ก็ไม่ใช่ตัวลิงนะตัวนี้ passive ครับหลบฉุกเฉินบวก3พุ่งไปเลยครับพุ่งไปเลย3ทีนี้ไม่รู้จะพุ่งไปไหนนะไม่ติดสถานะอะไรเลยครับทะลุกาสีแดงครับ แจ๋ว ability ครับ ขอบเขตแรง 20 ครับ skill กว้างฮิตแรงบวก2แรงฮิตไม่ตายโอ้ไม่ตายแรง เวลาติดสถานะผิดปกติบวก2วิ ติดลูกกินบวกไปเลย40ติดแพ้ชกันบวกไปเลย60รวมกันเป็น100ซึ่ง2สถานะนี้ติดพร้อมกันได้ครับ พร้อมกันได้นะ ติดพร้อมกันคือบวกไปเลย100ครับลดค่าป้องกันครับพลังกดวิญญาณบวก 80% เป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติ ติด80ยังติดอีก100อีกโอ้โห เกินแรงนะเนี่ยฮิตแรงบวก2ด้วย ตัวละครสีม่วงติดสถานะได้ง่ายขึ้น ทีมปาร์ตี้ครับ ถ้าไม่ตาย ของตัวละครสีส้มแรงขึ้น 30% ทีมปาร์ตี้บวกความเร็วตัวละครสีส้มเช่นกัน 30% ก็ แรงนะฮะฮิตแรงบวก2มีฮิตไม่ตายด้วยติดสถานะอีก80ติดสถานะอีกรวมกัน100ฮะโอ้โห ไม่มีความเสียหายแรงก็จริงแต่ว่าฮิตแรงบวก2สถานะ100ก็ บวก3 80ก็380ยังจะไม่ตายอีก เอาง่ายๆถ้าไว้ติดสถานะนะครับไม้ตายแรงที่สุดในเกมเลยสำหรับตัวนี้แล้วก็เป็นตัวสังเวียนด้วยนะฮะ ก็คือแรงจัดอะดีจัดดีโคตรๆดีมากๆพุ่งได้ดีไม่ติดสถานะ ทะลุกาสีแดงอีก ฮิตแรงบวก2ฮิตไม่ตายติดสถานะ80ลูกกิน40แผลชกัน60รวมกันเป็น100 2สถานะนี้ติดได้ง่ายไม่ตายบวก อีก30ความคล่องแคล่วบวกอีก30 2 killer ด้วยนะ การันตีสเต็ปที่20ด้วยนะแต่ไว้สามารถออกในตั๋วฟรีได้นะครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสออกในตั๋วฟรีได้เช่นกันแต่ว่าก็ อย่าลืมนะคำว่ามีโอกาสออกตัวอื่นมันก็มีโอกาสออกเช่นกันครับตัวละครในตั๋วมีตั้งโอ้โห ในเกมนะมีตั้งเยอะมากฮะ มันไม่ใช่ว่าตัวนี้จะออกเพียงตัวเดียวนะตัวอื่นก็ออกเหมือนกันนะ ก็ในตั๋วฟรีก็มีโอกาสออกได้แต่ว่าก็มันก็น้อยนะน้อยมาก นะการเล่นครับ ทดลองเล่นผมเพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่าเขาเปลี่ยนด่านละเปลี่ยนแบบให้เล่นไปเรื่อยๆเปลี่ยนด่านไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ ท่าหนึ่งรวบพุ่งไปฟัน มาจ่ายท่าสามสร้าง damage ด้านหน้ากลมๆลักษณะกว้างครับสร้างด้านหลังนิดนึง ไม้ตายโคตรเท่นะบอกเลย ฟันหยดน้ำโชว์ไป หนึ่งพุ่งไปสองก็พุ่งไปครับ skill พุ่งไฟมันเหมาะสำหรับตัวแรงๆนะซึ่งไอ้ไว้เนี่ยมันแรงนะฮะ แรงมาก แรงโคตร แรงจริง ไหนก็แรงเกินไปแล้วจะไว้ บึบ เล่นได้ดีนะฮะ การทดลองนี่เป็นตัวละครที่ไม่ได้ใส่ของนะครับ มีข้อเสียตรงสายตีปกตินะเพราะว่ามันไม่ใช่สายตีปกติแล้วการปล่อย auto อะไรเงี้ยมันจะแบบอาจจะตายได้นะฮะแต่ก็แนะนำให้เล่นมือนะเล่นมือสนุกมากๆครับแล้วก็แรงมากๆโอเคก็จบไปสำหรับตู้ไว้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเปิดก็ ผมก็ได้อยู่นะตัวร่มตู้อาจจะไม่ค่อยดูดีแต่ว่าตัวในตู้แจ่มมากครับ ตัวหน้าตู้ไว้แจ่มมากครับการันตีสเต็ปที่20ด้วย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะ แล้วก็วันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ